คลิปสื่อการสอนชุดนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปั๊ม ทั้งเรื่องของการส่งถ่ายกำลัง การพิจารณาเลือกปั๊มจากสมบัติจากกราฟของปั๊ม การพิจารณา กราฟของ ระบบท่อน้ำ สุดท้ายจะเป็น วิธีการเลือกปั๊มมาใช้งานเข้ากับระบบ และการปรับแต่ง ให้ได้ค่าที่ เราต้องการ ในหัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของปั๊ม power โดยที่ power หรือกำลังก็จะหมายถึง อัตราการทำงานต่อเวลา มีหน่วยเป็นวัตต์ และก็มักใช้ เป็นหน่วย horsepower กำลังที่น้ำต้องการเพื่อจะเอาชนะ head ต่างๆ ในระบบเราจะเรียกว่าเป็นกำลังหรือแรงม้าตามทฤษฎี หรือ Water horsepower ส่วนกำลังที่เข้าสู่ปั๊ม หรือกำลังที่จะต้องใช้เพื่อขับเพลาปั๊ม ของมอเตอร์ หรือเครื่องยนต์ เราก็จะเรียกว่า brake horsepower โดยสรุปก็คือปั๊มก็จะทำหน้าที่ส่งถ่ายกำลังจาก brake horsepower เป็น Water horsepower ให้กับน้ำ สมการนี้ก็จะเป็นสมการที่ใช้คำนวณกำลังในหน่วยแรงม้าที่น้ำต้องการ โดยที่ H ก็จะเป็น head ของน้ำ Q ก็จะคืออัตราการไหลในหน่วยแกลลอน per minute หรือ GPM 3960 ก็จะเป็นค่า conversion constant ที่ได้จากการแปลงหน่วยของผลคูณของ head กับอัตราการไหลให้มาอยู่ในรูปของกำลังในหน่วยแรงม้า เนื่องจากปั๊มมีหน้าที่ส่งถ่ายกำลังจาก brake horsepower ไปสู่น้ำในรูปของ Water horsepower ดังนั้นประสิทธิภาพของปั๊มน้ำก็จะเท่ากับกำลังงานที่ส่งให้กับของไหลหรือ Water horsepower หารด้วย brake horsepower หรือกำลังงานที่ต้องใส่ให้กับปั๊มตามสมการนี้ ตัวอย่าง Chill Water Pump ที่เอามาใช้กับระบบน้ำเย็น ที่ระบบต้องการอัตราการไหล 200 GPM แล้วก็ Head ระบบเป็น 36 ฟุตน้ำ จากแคตตาล็อกที่จุดทำงานนี้ ปั๊มจะทำงานที่ประสิทธิภาพ 60% โจทย์ให้คำนวณว่าที่จุดทำงานนี้ ปั๊มจะใช้กำลังงานจากมอเตอร์เท่ากับกี่แรงม้า จากโจทย์ก็จะหากำลังที่น้ำในระบบต้องการ จากสมการ Water horsepower โดยที่ Head ของระบบเท่ากับ 36 ฟุตน้ำ และต้องการอัตราการไหล 200 GPM ดังนั้นกำลังที่น้ำต้องการก็จะเท่ากับ 1.82 แรงม้า สำหรับกำลังงานที่อยากได้จากมอเตอร์ ก็คือ brake horsepower ก็จะหาได้จากสมการประสิทธิภาพของปั๊ม โดยแทนค่าประสิทธิภาพของปั๊มที่จุดทำงานนี้เท่ากับ 60% Water horsepower ก็จะเท่ากับ 1.82 แรงม้า ก็จะได้กำลังที่ปั๊มต้องการ brake horsepower เท่ากับ 3 แรงม้า หัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่องของ System Curve หรือกราฟของระบบ ในระบบท่อน้ำเมื่อทราบค่าของ Head Loss แล้วก็อัตราการไหลของน้ำในระบบท่อน้ำ เราสามารถนำมาสร้างกราฟของระบบท่อน้ำหรือ System Curve ของระบบท่อน้ำดังกล่าวนี้ได้จากสมการความสัมพันธ์ของ Head แล้วก็อัตราการไหล โดยกราฟนี้ก็จะแสดงการเปลี่ยนแปลง Head เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอัตราการไหลในระบบท่อน้ำนี้ ซึ่งหากนำกราฟของระบบมาใส่ในกราฟของปั๊ม หรือปั๊ม Characteristic Curve จุดตัดของ System Curve กับ Pump Curve ก็จะเป็นจุดที่ปั๊มทำงาน ถ้านำปั๊มมาต่อกับระบบท่อน้ำระบบนี้ ตัวอย่างการหาค่าจากความสัมพันธ์ของ Head Loss แล้วก็อัตราการไหลของระบบท่อ หากระบบท่อน้ำมี Head Loss 30 ฟุตน้ำ เมื่อท่อมีอัตราการไหล 60 GPM หากถ้าเพิ่มอัตราการไหลในระบบท่อนี้เป็น 80 GPM ระบบท่อน้ำนี้จะมี Head Loss เป็นเท่าไหร่ ก็จะใช้ความสัมพันธ์จากสมการของ Head Loss กับอัตราการไหล ซึ่ง Head Loss ในระบบท่อก็จะแปรผันตามอัตราการไหลของน้ำในระบบท่อกำลังสอง จากโจทย์ Head Loss มีค่าเท่ากับ 30 ฟุตน้ำ จากอัตราการไหล 60 GPM ดังนั้นถ้าอัตราการไหลน้ำเป็น 80 GPM ก็จะได้ว่า Head Loss ก็จะเปลี่ยนเป็น 53 ฟุตน้ำ จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าถ้าเรามี Head Loss กับอัตราการไหลตั้งต้น เราก็จะสามารถสร้าง System Curve ได้ จากความสัมพันธ์กำลังสองนี้ ปั๊ม Characteristic Curve หรือ Performance Curve of Pump โดยปกติบริษัท ผู้ผลิตปั๊มก็จะแสดงความสัมพันธ์การทำงานของปั๊ม กับตัวแปรต่างๆในรูปของกราฟ เราก็จะเรียกว่า ปั๊ม Characteristic Curve หรือ Performance Curve of Pump ซึ่งกราฟนี้ก็จะแสดงอัตราการไหลกับ Head แล้วก็ Power หรือกำลัง แล้วก็ประสิทธิภาพของปั๊ม ตามขนาดใบพัด แล้วก็ความเร็วรอบของมอเตอร์ที่ใช้ขับปั๊มนั้น สำหรับการเลือกใช้งาน ผู้ผลิตก็จะมีกราฟปั๊มให้เลือกในแต่ละรุ่น เราก็เลือกรุ่นปั๊มที่เหมาะสมแล้วก็มาดูกราฟ ของรุ่นที่ต้องการ โดยข้อสำคัญก็คือปั๊มจะทำงาน ตามตำแหน่ง ของเส้นกราฟที่ระบุเท่านั้น ในการพิจารณาก็จะต้องพิจารณา Head และก็อัตราการไหลที่ต้องการ โดยเราจะต้องสร้าง System Curve แล้วก็พิจารณาคู่กับปั๊ม Characteristic Curve การเลือกก็มักจะเลือกที่ประสิทธิภาพสูงสุด โดยจุดที่เลือกเราก็จะเรียกว่าเป็นจุดทำงานหรือ Design Operating Point ฉาร์ตนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ แคตตาล็อก ที่ใช้สำหรับการเลือกปั๊ม ในกราฟก็จะระบุ Total Head แล้วก็ Capacity หรืออัตราการไหล ความเร็วรอบของมอเตอร์ ในการ operate เราก็พิจารณา Head กับ อัตราการไหล ให้ตรงกับ รุ่นที่เราต้องการ จากนั้นในแต่ละรุ่นก็จะมี Performance Curve ของปั๊ม แสดงเป็นรูปกราฟ ในรูปตัวอย่างก็จะเป็นการแสดง Performance Curve ของปั๊ม ในความเร็วรอบของมอเตอร์ ที่ความเร็วรอบค่าหนึ่ง โดยในกราฟก็จะแสดง Total Head แล้วก็อัตราการไหลในหน่วย GPM และก็สามารถระบุค่าประสิทธิภาพของปั๊ม กราฟปั๊มนี้ก็จะแสดง เส้นกราฟตาม ขนาดของใบปั๊ม ก็จะไล่ตั้งแต่ 7 นิ้วลงมา แล้วก็สามารถจะหาค่า ของ brake horsepower ที่จุดทำงานได้ เป็นแรงม้า โดยข้อสำคัญก็คือว่า ปั๊มจะทำงานตาม เส้นกราฟ ของปั๊มเท่านั้น ถ้าตามรูปนี้ก็จะเป็น เส้นกราฟที่ ลากจากซ้ายไปขวาตาม diameter ของใบปั๊ม เมื่อนำ System Curve เข้ามาลากผ่าน Performance Curve ปั๊มนี้ จุดที่ตัดกับเส้นกราฟดังกล่าว ก็จะเป็นจุดทำงาน หรือ Operating Point และเราก็อ่านค่าประสิทธิภาพ แล้วก็แรงม้าจากกราฟได้ ปั๊ม Affinity Law หรือกฎความสัมพันธ์ของปั๊ม ก็จะใช้สำหรับปั๊มตัวหนึ่งๆหรือปั๊มตัวเดียวกัน โดยจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปของสมการซึ่งจะใช้คำนวณ การเปลี่ยนแปลง สมบัติต่างๆ เช่นอัตราการไหล Head หรือกำลังที่ใช้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงความเร็วรอบ หรือขนาดของใบพัดของปั๊ม ก็จะมีความสัมพันธ์ตามสมการด้านล่างนี้ ซึ่งก็จะเป็นสมการที่ช่วยในการปรับการทำงานของปั๊ม ให้ตรงตามความต้องการ ตัวอย่างระบบท่อน้ำต้องการอัตราการไหล 75 GPM แล้วก็มี Head รวม 40 ฟุตน้ำ ถ้านำปั๊มที่มีกราฟตามรูปด้านล่าง มาใช้งาน ให้แสดงจุดที่ปั๊มทำงาน แล้วก็แสดงค่าประสิทธิภาพกำลังมอเตอร์ที่ใช้ขับปั๊มนี้ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ใบพัดของปั๊มขนาด 6 นิ้ว แล้วก็ 6 นิ้วครึ่ง หาจุดที่ปั๊มทำงานก็คือหาค่าอัตราการไหลค่า Head ประสิทธิภาพแล้วก็ BHP จากกราฟเราก็ต้องทราบว่าปั๊มเนี่ยจะทำงานตามเส้นกราฟเท่านั้น ในค่าความเร็วรอบหรือ RPM ที่กำหนด ซึ่ง performance curve ของปั๊มนี้ก็จะแสดงไว้ที่ 1,750 รอบต่อนาที และกราฟของใบขนาด 6 นิ้ว กับ 6 นิ้วครึ่งก็จะเป็นเส้นกราฟ 2 เส้นนี้ ดังนั้นจากโจทย์เราก็จะต้องหา System Curve หรือกราฟของระบบ จากความสัมพันธ์ของ Head ที่แปรผันตามอัตราการไหลกำลังสองของระบบท่อ วิธีการสร้าง System Curve จากความสัมพันธ์ของ Head กับอัตราการไหลกำลังสองที่เราได้ผลลัพธ์เป็นจุดในกราฟด้านบน ที่ได้จากการแทนค่าของ Head ระบบท่อเท่ากับ 40 ฟุตน้ำ และอัตราการไหลที่ 40 ฟุตน้ำนั้น มีอัตราการไหล 75 GPM และในตัวอย่างนี้เราจะสมมุติค่า Head ขึ้นมาเป็น 0 10 20 30 40 50 และ 60 ฟุตน้ำ ทำให้คำนวณค่าของอัตราการไหล ในแต่ละตำแหน่งของ Head ที่สมมุติขึ้นตามตารางข้างล่าง และพล็อตเป็นจุดในกราฟด้านบน ทำให้ได้ System Curve ของระบบท่อตามโจทย์ที่กำหนดว่าระบบท่อนี้จะมี Head เท่ากับ 40 ฟุตน้ำ เมื่อมีอัตราการไหล 75 GPM ส่วนจุดที่ปั๊มทำงานก็จะเป็นจุดตัดระหว่าง System Curve กับ Performance Curve โดยที่ใบขนาด 6 นิ้วครึ่ง จุดตัดของกราฟก็จะเป็นจุดทำงาน โดยปั๊มก็จะทำงานมีอัตราการไหล 77 GPM Head ที่ 42 ฟุตน้ำ ใช้กำลังงาน Brake Horsepower เท่ากับ 1.3 แรงม้า และจะมีประสิทธิภาพปั๊มอยู่ที่ 61% ในขณะที่หากใช้ปั๊มที่มีใบของปั๊ม 6 นิ้ว ปั๊มก็จะทำงานที่อัตราการไหล 71 GPM ได้ Head เท่ากับ 36 ฟุตน้ำ และใช้ brake horsepower เท่ากับ 1.05 แรงม้า ทำงานที่ 58% จะเห็นว่าจากค่าที่อ่านได้จากจุดทำงาน ก็จะไม่ตรงกับที่เราต้องการ นั่นก็คือ 75 GPM ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ปั๊มทำงานให้ได้อัตราการไหล 75 GPM ตามที่เราต้องการ เราก็มีวิธีการปรับแต่งปั๊มได้โดย วิธีแรกเราสามารถปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ ซึ่งจากกราฟปั๊มเป็นกราฟที่ความเร็วรอบมอเตอร์ 1,750 รอบต่อนาที ในกรณีใช้ใบปั๊ม 6 นิ้วครึ่ง ซึ่งจะมีอัตราการไหลเท่ากับ 77 GPM ถ้าเราต้องการให้อัตราการไหลเป็น 75 GPM โดยการปรับความเร็วรอบ ด้วยการใช้กฎความสัมพันธ์ของปั๊ม เปลี่ยนความเร็วรอบจาก N1 ที่ 1,750 ที่ได้อัตราการไหล 77 GPM ถ้าอยากได้อัตราการไหล 75 GPM ก็จะได้ความเร็วรอบมอเตอร์ N2 เท่ากับ 1,704.6 RPM นั่นก็คือลดรอบต่อนาทีลงมา สำหรับใบปั๊ม 6 นิ้ว ก็จะปรับความเร็วรอบ N2 จาก 1,750 รอบต่อนาที ที่ได้อัตราการไหล 71 GPM โดยเราอยากได้ 75 GPM เพราะฉะนั้นความเร็วรอบก็จะเป็น N2 เท่ากับ 1,848.6 RPM นั่นก็คือถ้าเป็นใบ 6 นิ้ว เราก็จะต้องเพิ่มความเร็วรอบมอเตอร์ขึ้นมา อีกวิธีหนึ่งก็คือการปรับแต่งขนาดของใบปั๊ม โดยเราจะใช้ความเร็วรอบ 1,750 RPM เท่าเดิม เราก็จำเป็นจะต้องปรับแต่งใบ จากขนาดใบเดิม D1 เท่ากับ 6 นิ้วครึ่ง และได้อัตราการไหล 77 ถ้าในความเร็วรอบเดิมก็คือ 1,750 ถ้าเราอยากได้อัตราการไหล 75 เราก็จะต้องปรับแต่งขนาดใบให้กลายมาเป็น D2 จากสมการก็จะได้ D2 เท่ากับ 6.33 นิ้ว ก็คือการปรับแต่งลดขนาดใบลงมา